ขอบคุณคลิปต้นฉบับจาก NotSafe อย่าลืม Subscribe และปุ่มไลค์อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมเอื้อมไปกดให้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผมเอาละถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลย
เฮ้ยสวัสดีผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม เรียกหาพ่อมึง
โอ้ยเดินมามันก็หลายวันแล้วทำไมมันยังมืดอยู่วะ
เอ๊ะมึงอยากรู้ว่าทำไมมันมืด
อยากดิ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอางวนตีนกูเหรอ
นี่แต่กูทำอย่างนี้ได้
อะไร
ดูนี่ กูจะทำให้มันสว่างไงล่ะ ดึงมาเลย
โย ขอไม้หน่อยนะเธอประเดี๋ยวไม้ที่บ้านมันหมดเกลี้ยงเลย ต้องตัดไว้เผื่อเพื่อนอีกแล้วเพื่อนมันก็มาขุดเองไม่ได้ไงวะ ตัดต้นไม้แค่เนี้ย ไหนวะเฮ้ย กระบ้าโอ้ยหิว หิวชิบหาย หมดกันอาหารที่บ้านโอ้ยมีหมูตรงนั้นด้วย เอาล่ะเนาะ เอ้า ไม่เป็นไรมีอีกตัวหนึ่งแต่ปะ ยูกินหมูไม่ได้กูปลูกข้าวแทนละกัน น่าจะง่ายกว่าการหาหมู ปลูกข้าวเลยต้องวางน้ำนี่เอฟ เอฟ
นี่กูนี่ปลูกข้าวให้
เอ้ยดีว่ะเพื่อนรู้งาน อะ จอบพังเหรอ เอาหงไหม
No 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 ไม่ต้องกูปลูกได้อย่างนี้เลยไม่ต้องใช้จอบเลยลังนั้นน่ะของมันไร้สาระ
ฮะ มืดแล้วไปนอนที่บ้านเดี๋ยวผีเกิดซอมบี้บาน เฮ้ยเต่าทำอะไรอ่ะ
หาของเนี่ย
เดี๋ยวกูคราฟเตียงก่อนนะเพื่อน
เดี๋ยวกูนอน
เฮ้ย คราฟเตียง cobblestone bed มันจะหลังหักไหมวะเนี่ยลองนอนหน่อยเอ๊ะเต่าลองนอนนะ
เฮ้ย เตียง cobblestone อย่างเจ๋งลองนอนเลย
ฮะ หลังหักตาย โอ้ย นี่สินะฟาแลนด์ที่เขาว่ากัน ในที่สุดกูก็มาถึงแล้วสิ้นสุดการเดินทาง
โว้ยยังเจ๋งอ่ะ
เฮ้ย มันเป็นกำแพงอะไรใส่อย่างงี้เหรอ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเดินเข้าไปเลยมันติดเนี่ยมันติดเนี่ย
มันติดเหรอ
ก็เนี่ย
กูก็เดินทะลุออกไปได้เลย
โว้ยแล้ว Nether Fortress มันอยู่ตรงไหนวะ
กูก็เดินมานานแล้วเหมือนกันแต่หาไม่เจอ เอ้ยนั่นไงเห็นละ
ไหนโว้ย จะไปยังไงลาวามันขวางอยู่อ่ะ
เอางี้ไหม เดี๋ยวกู เดินลุยแม่งเลยไง
ฮะ
เฮ้ยมึงเดินลุยไปงั้นเลยนะ เอาจริง เดินลุยโอ้ยหัวร้อนเฮ้ย เดี๋ยว นั่นมันเอาสล็อตโต้นี่นะ เอาไปฝากเพื่อนเลยเต่าเพื่อน กูมีซาลาเมนเดอร์มาฝากไอ้น้องมึงดู กูได้อะไรมานี่ อะ อะไรวะ เฮ้ย น่ากินดีนี่หว่าย่างแม่งเลยนี่เฮ้ยเดี๋ยว มึงย่างกินเลยนะ แน่นอนกูชอบกินของแปลก แดกแม่งเลย <laughs> หมู่บ้านนี้มีของเด็ดๆให้แลกไหมแกร็บ อะไรเนี่ยโอ้สติง อันนี้อะไรสติงเหมือนกันเฮ้ยของยี่อันนี้อะไรอะ แอมมาเล่าสามกางเกงหนึ่งแพงที่หาย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเอาลาวากลับบ้าน เดี๋ยว เฮ้ยเอ้า คือ ยาวกลับบ้านใช่ไหม หิวน้ำอ่ะ ขอกินเลยละกัน เลเวลเท่านี้น่าจะพอ enchant ของได้จ้ะนะ ใส่ Frost Walker ใส่ไปเลย ฮะ ใส่เรียบร้อยนะ มันจะเดินบนลาวาได้ไหมวะเนี่ย เฮ้ยได้ว่ะโว้ย ได้ไง น้ำแข็งกับลาวาเนี่ยนะ เฮเต็มเลย ขโมยกลับบ้านดีกว่า <laughs> จริงนั่นแหละเรื่องอาหารก็จะไม่อด เฮ้ยตรงนั้นก็มีอีกหนึ่งกองแจ๋วเลยชอบเชิบเชิบ โย่ เฮ้ยทำไมวิลเลเจอร์มันอยู่ในนี้มีอะไรแลกมาดูดิ แครอท กับ emerald หนึ่งอัน ขายแพงจัง ดูข้างใน เฮ้ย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 ว้าว ในหมู่บ้านนี้มีอะไรให้ loot มั่งโอ้ เฮ้ย มีลาวาหนึ่งถัง ทำ เว้ย เอาล่ะฉันจะเป็นชายคนแรกใน Minecraft ที่ฉันจะบินกระโดดได้สูงที่สุด ไปเลย เอาละเราจะขึ้นสู่ชั้นบนพื้น และโอ้ถึงดินแล้ว แจ๋วเลยโอ้ยแสงสว่างนี่แหละพี่เชิบเชิบ เก็บเก็บงับ ถึงพื้นแล้ว เฮ้ เดี๋ยว โอ้ยอยู่นิ่งๆยิงไม่โดน การแม่นยำเป็นศูนย์เลยกู อยู่เฉยๆ ยิงไม่โดน กูว่ามันเป็นปัญหาสำหรับมึงนะ ใช่กูยิงไม่โดนนี่ไงแต่มันไม่ใช่ปัญหาของกู กูขี่มังกรเลย โอ้ ได้ villager มาเป็นทาสแล้วเฮ้ยเต่าเพื่อน รอรับ villager ด้วย เอามันเลยเอามันเลยกูรออยู่ นี่ขึ้นมาเลยนี่อ่ะเอาไป ได้เลยเพื่อน ทุบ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 มึงอ่ะมานี่ มึงอ่ะมานี่ไอ้ทาส การตัดไม้เนี่ยผมชอบการตัดไม้มากแล้วมันเพลินสุดๆบอกเลยว่าไม่มีการตัดไม้ที่แบบว่า สุดเจ๋งสุดติ่งกระดิ่งแมวผมเนี่ยสุดยอดการตัดไม้ นะผมนี่เซียนมากเรื่องการตัดไม้เนี่ยเอ๊ะหลังพึ่ง ว้า เต่ามันจะเอา piston เอาไปทำอะไรวะ มันคาบกันว่าเอา redstone ไว้ตรงนี้แล้วก็เอาเหล็กวางตรงนี้แล้วก็เอาไม้วางไว้ข้างบน3อันได้แล้ว ไหนเต่าทำอะไรอ่ะเดี๋ยวมึงเอา piston มาวางตรงนั้นข้างบนนะเดี๋ยวเอาวางเราตรงนี้นะแล้วก็เอา piston ไว้ข้างบนอย่างนี้เหรอ งั้นแหละ แล้วก็วางปุ่มอย่างนี้ใช่ไหม ทุบออกฮ่าฮ่า มึงเคยเห็นลาวาในน้ำไหมล่ะไม่เคยอะดิ เดี๋ยวมึงดูกูดิ โอ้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 โกกา เส้นทางสู่ความร้าวฉานอยู่ตรงนี้แหละ ต่อขึ้นไปหลอกให้เต่ามันขับ เรือมาตรงนี้ เจอกูแน่เต่าขับเรือมามึงเสร็จแน่ โอ้ยทำไมมันมืดจังวันนี้ปักไฟแล้วที่ขุดก็จะพังแล้วมันขุดไปได้เท่าไหร่แล้วมันจะพังเมื่อไหร่ตอนไหนวันนี้ โอ้ เปาบุ้งจริงชอบกินไข่เต่าส่วนตัวจันเจ้าชอบกินโอเล่ ไม่เป็นไร กูใจแล้วทำไมจันเจ้าชอบกินโอเล่ส่วนเปาบุ้งจริงชอบกินไข่เต่า นั่นเปาบุ้งจริงหรือเปล่า กูไม่ได้ชอบกินไข่เต่า โอ้ย Enderman ก็เยอะเหลือเกินเฮ้ยพลอยมองหน้าว้าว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  ดาบมา ขุดดินหนีโยมาเลยมาอย่าเข้ามาอู้ เกือบไปแล้วไม่กู ว้าวเฮ้ยเต็มไปหมดเลยกูแย่ละ โอ้ อย่าเข้ามา ทำประตูกลับบ้าน กลับบ้าน ว้าว ต่อขึ้นมาสูงเอาให้สุดเป็นบนขอบฟ้าเฮ้บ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 ตรงนี้ไม่ จึ๊บจึ๊บต่อแข่งกัน เอาต่อไปได้แล้วหมดแล้ว โดกระจอกดูกูนี่ ต่อขึ้นไป216บล็อกอะไรของมันไร้สาระนี่เขาไป300ก็บล็อกอะไรโง่พี่ในเวอร์ชันนำแล้ว